ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งล้านสามารถทำรายได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านมันเป็นไปได้ยังไงครับคำตอบอยู่ที่ทองสมิทธ์ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เปลี่ยนเกมธุรกิจอาหารทั้งวงการเลย จากร้านที่เคยขายร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับชามละ สิบห้า บาท ห้าสิบ บาทที่เราทานกัน กลายมาเป็น แบรนด์พรีเมียมที่ขายชามละหลักเป็นหลักละร้อยหรือหลายร้อยเลย และที่น่าทึ่งคือในปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยทองสมิทธ์สามารถทำรายได้ได้แถวแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท มีกำไรสุทธิประมาณแถวแถว สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท วันนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงกลยุทธ์การตลาดของทองสมิทธ์ที่คนทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี สามารถที่จะศึกษาดู เพราะนี่ไม่ใช่แค่การขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่เป็นบทเรียนในการสร้างแบรนด์ให้มันดังระดับโลกเลย ที่สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้กับทุกธุรกิจครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทองสมิทธ์เขาทำอะไรที่มันแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วๆไป เพราะถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันก็แค่ใช้วัตถุดิบพรีเมียมดีกว่า แล้วก็ตั้งราคาให้มันแพงๆ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลึกมากกว่านั้นครับ ทองสมิทธ์เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยคุณอัชราบุญลาลักษณ์นะครับ หรือที่เขาคนในวงการเรียกกันว่าคุณปลาไอเบอรี่ ที่หลายคนอาจจะรู้จักในธุรกิจไอศกรีมนะครับ สิ่งที่คุณปลาทำก็คือเธอเข้ามาทำลายโครงสร้างเดิมๆของการขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่คนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นแค่อาหารจานด่วนชานเล็กๆกินราคาประหยัดนะครับ กินแบบเร็วๆในบรรยากาศถ้าคุณเคยทานนะครับ ร้อนอบอ้าวอะไรประมาณนั้น ทองสมิทธ์ได้เปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่วัตถุดิบบรรยากาศไปจนถึงประสบการณ์ทั้งหมดที่ลูกค้าจะได้รับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของกลยุทธ์การตลาดที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์กลยุทธ์แรกนะครับ นั่นก็คือกลยุทธ์การยกระดับราคา หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Premium Positioning ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ทองสมิทธ์ประสบความสำเร็จ คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินกินก๋วยเตี๋ยวนี่นะหลักร้อยหลักหลายร้อยสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือ ทั้งๆก็มีร้านอื่นๆเขาขายกันแค่ชามละ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท คำตอบอยู่ที่การสร้างคุณค่าหรือภาษาทาง marketing ก็คือ value creation ครับ ทองสมิทธ์ไม่ได้แค่ ขายก๋วยเตี๋ยว แต่เขาขายสิ่งที่เรียกว่า luxury dining experience หรือประสบการณ์การทานอาหารในระดับพรีเมียม สิ่งแรกที่ทองสมิทธ์เขาทำนะครับ ก็คือการที่เขาจัดสรรเลือกคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมเลย เขาใช้เนื้อวากิวจากออสเตรเลีย ใช้หมูคุโรบุตะ ลิ้นวัวตุ๋นยาจีนเอ็นแก้ว หรือลูกชิ้นที่เขาทำเอง วัตถุดิบวัตถุดิบพวกนี้มันไม่ใช่แค่เอาแค่ของดีมานะครับ แต่มันเป็นการสร้างความแตกต่างที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่สัมผัสได้จริง เวลาที่คุณกินเนื้อวากิวในก๋วยเตี๋ยวเรือ คุณจะรู้สึกถึงแหมพูดแล้วน้ำลายไหลครับ ความนุ่มความหวาน รู้สึกถึงไขมันที่มันละลายในปาก ซึ่งมันแตกต่างจากการกินเนื้อในก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาทั่วไปครับ แต่การใช้วัตถุดิบที่ดีอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ สิ่งที่ทองสมิทเขาทำเพิ่มเติมก็คือการออกแบบอาหารหรือที่เรียกว่า food styling ทองสมิทได้ร่วมงานกับ food stylist คนออกแบบอาหารมืออาชีพเลยนะระดับมืออาชีพเลย เพื่อจะออกแบบทั้งระบบเลยจัดจานให้ดูแพงดูน่ากิน และที่สำคัญต้องถ่ายภาพออกมาได้สวยด้วยถ่ายรูปได้สวยด้วย เพราะในยุคนี้ลูกค้าเขาชอบถ่ายก่อนกินครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า camera eat first การแยก เครื่องเคียงออกมาการจัดวางเนื้อชิ้นวากิวให้มันเห็นลวดลายเห็นไขมันชัดเจน การใช้ถ้วยชาม ถ้าคุณเข้าไปดูไปไปทานนะครับ จะมีเอกลักษณ์ว่ารู้เลยเป็นทองสมิททุกอย่างถูกออกแบบมา เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่างานศิลปะที่กินได้ครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือทองสมิทให้ลูกค้าปรับแต่ง อาหารของเขาได้ตามความต้องการ หรือเรียกว่า customization เช่นการเลือกระดับความเผ็ดนะครับ ก็มีตัวเลขให้เลือกเลือกเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรแบบนี้ การเลือกประเภทเส้นก็สามารถเลือกได้ แล้วมีเส้นบุกด้วยสำหรับคนที่รักสุขภาพ ระบบนี้ช่วยลดความกังวลโดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่อาจจะกลัวอาหารไทยมันเผ็ดมากเกินไปสำหรับเขา เพราะพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมหรือ customize ก๋วยเตี๋ยวของเขาได้ว่าจะอยากจะทานแบบไหนลดนี่คือการลดความเสี่ยงในการที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยว และที่สำคัญคือทองสมิทมีกลยุทธ์ขนมหวานด้วย เขาเรียกว่าทองสวีทกลยุทธ์ขนมหวานเขานะครับ ที่ขายขนมหวานระดับพรีเมียมเลย เช่นขนมถ้วยกล้วยแขกไอศครีมไข่แข็ง ก็เหมือนที่เราทานแต่ทำให้มันพรีเมียมมากขึ้น กลยุทธ์นี้ช่วยเพิ่มยอดขายต่อบิลได้มากขึ้น เพราะว่าลูกค้ามักจะสั่งขนมหวานมาปิดท้ายครับ และยังเติมประสบการณ์การทานอาหารไทยให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกด้วยครับ การตั้งราคาของทองสมิทก็ไม่ใช่แค่การตั้งราคาแพงนะครับ แต่เป็นการ repositioning หรือการวางตำแหน่งแบรนด์ใหม่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือมีสถานะเทียบเท่ากับ ราเมงของญี่ปุ่นเลย ที่ผู้บริโภคเนี่ยยินดีที่จะจ่าย ในหลักหลายร้อยหรือหลักร้อยเนี่ยนะครับ เพื่อจะ ได้ความปราณีตได้คุณภาพ ผลลัพธ์ก็คือทองสมิทสามารถที่จะทำกำไรสุทธิได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งสูงกว่า ธุรกิจอาหารทั่วๆไปนะครับ อัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถือว่าสูงมากนะครับ การยกระดับราคาก็ไม่ได้ทำให้ลูกค้าหนีหายนะครับ แต่กลับดึงดูดลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาทานมากขึ้นครับ กลยุทธ์ต่อมานะครับ เรามาดูกลยุทธ์ตัวที่สองกันนะครับ นั่นก็คือการออกแบบประสบการณ์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า experience design ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่ทำให้ทองสมิทเนี่ยถึงประสบความสำเร็จนะครับ คำถามง่ายๆก็คือทำไมคนถึงยอมไปต่อคิว กินทองสมิทถ้าคุณไปทองสมิทคุณจะเห็นเลยหน้าร้านคนนั่งรอคิวแทนที่จะต้องไปแทนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอื่นที่อาจจะไม่ต้องรอด้วยซ้ำไป คำตอบก็อยู่ที่ประสบการณ์ครับทองสมิทสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างตั้งแต่เวลาที่คุณก้าวแรกเข้าไปในร้านของเขาเลยการออกแบบภายในของร้านเนี่ยให้มันแตกต่างนะครับเป็นเรื่องที่สามารถที่ถ้าคุณอยู่ในวงการอาหารสามารถจะเอาเรื่องนี้มาลองมาศึกษาดูทองสมิทเขามีการทำงานร่วมกับบริษัทออกแบบชั้นนำเลยนะครับเพื่อจะสร้างบรรยากาศภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Modern Thai Nostalgia มั้งครับ Nostalgia Nostal N O S T A L G I A ผมอ่านไม่ค่อยออกหรือความคิดถึงอดีตแบบร่วมสมัยร้านใช้องค์ประกอบของเรือนไม้ลันแนงสีทองแดงความมืดสลัวถ้าคุณไปดูนะครับมาตีความให้มันดูเหมือนกับมันดูหรูหราลึกลับอะไรแบบนั้นบรรยากาศแบบนี้สร้างความเป็นส่วนตัวแล้วก็สร้างความผ่อนคลายเวลาทานอาหารซึ่งจะแตกต่างถ้าคุณลองดู feeling นะครับ แตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปแน่นอนที่แสงสว่างจ้าแล้วก็รู้สึกมันจอแจนะครับทองสมิทจากคนละอารมณ์เลยซึ่งผลกระทบของการออกแบบนี้มีผลต่อพฤติกรรมของลูกค้าอย่างมากๆเลยนะครับเมื่อลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยที่มันสวยงามบรรยากาศดีพวกเขาอย่างแรกเลยเขาถ่ายรูปก่อนเขาอยากที่จะเช็คอินอยากที่จะแชร์ลงไปในโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook ไอ จี TikTok นี่คือการทำการตลาดภาษาผมเรียกว่า Earn Media หรือสื่อที่ได้มาโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินยิงแอดซึ่งมันแน่นอนมันดีกว่าการซื้อโฆษณาแบบที่เสียเงินแน่นอนครับเพราะมันเป็นการบอกต่อแบบปากต่อปากนะครับจากคนจริงๆลูกค้าจริงเลยไม่ใช่จากโฆษณาที่แบรนด์ทำขึ้นมาคนแน่นอนเชื่อถือมากกว่าและนี่คือเหตุผลว่าทำไมทองสมิทถึงใส่ใจกับการออกแบบร้านของเขาอย่างมากเลยเพราะร้านในมุมมองนะครับร้านขายอาหารไม่ได้เป็นแค่สถานที่ขายอาหารแต่จริงๆแล้วในสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นฉากหลังสำหรับลูกค้าเพื่อเอาไว้สร้างคอนเทนต์ให้กับแบรนด์ของเราครับนอกจากนี้ทองสมิทยังคำนึงถึง atmospheric atmospherics นะครับหรือบรรยากาศที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อการใช้แสงไฟที่มันดูอบอุ่นมีดนตรีที่มันไม่ดังเกินไปนั่งสบายๆในในห้องแอร์นะครับทั้งหมดนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายแล้วก็อยากจะนั่งอยู่นานๆและยิ่งการทำให้ถ้าเขาทำให้เขานั่งได้นานขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะยินดีจ่ายเงินได้มากขึ้นจากการศึกษาทางด้านจิตวิทยาผู้บริโภคนะครับพบว่าบรรยากาศที่ดีเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าการซื้อของลูกค้าได้ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะสั่งอาหารเพิ่มเช่นอาจจะสั่งของหวานเพิ่มสั่งเครื่องดื่มพิเศษหรืออาจจะลองเมนู ราคาแพงๆมาลองทดลองชิมดู อีกหนึ่งจุดเด่นของทองสมิทธ์ก็คือการออกแบบประสบการณ์ที่ผมใช้คำว่าเป็นมิตรกับชาวต่างชาตินะครับและภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า tourist friendly experience เมนูของทองสมิทธ์ถ้าคุณไปดูเนี่ยจะมีภาพประกอบและเป็นภาพขนาดใหญ่ชัดเจน มีคำบรรยายด้วยเป็นภาษาอังกฤษด้วย และในบางสาขาอาจจะมีคำบรรยายเป็นภาษาจีน เพราะลูกค้าชาวจีนเยอะ สิ่งนี้ช่วยลดกำแพง กั้นปิดกั้นเรื่องภาษาสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อาจจะมีปัญหา แล้วก็พนักงานของทองสมิทธ์ก็ได้รับการฝึกฝนในการสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับที่เอาไปใช้งานได้ และมีความเข้าใจในวัฒนธรรมการทานอาหารของชาวต่างชาติ เรื่องนี้ต้องฝึกกันครับ เช่นการแนะนำระดับความเผ็ดของอาหารที่เหมาะสม มีการอธิบายว่าอาหารเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้าง นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย แล้วก็มั่นใจในการสั่งอาหารครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือทองสมิทธ์เนี่ยยังเลือกทำเลได้อย่างมีกลยุทธ์นะครับ โดยเปิดสาขาส่วนใหญ่ถ้าคุณสังเกตเนี่ยอยู่ในศูนย์การค้าที่เป็นแหล่งของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในกรุงเทพนะครับเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ เซ็นทรัลเอมบาสซีการอยู่ในทำเลเหล่านี้มันทำให้แบรนด์เนี่ยเข้าถึงสิ่งภาษาการตลาดเรียกว่า organic traffic หรือลูกค้าที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาได้อย่างธรรมชาติ สามารถจะเข้าถึงลูกค้าได้ทันที โดยไม่ต้องไปยิง ad เสีย หรือทำโฆษณาให้มันมากมายนะเพื่อจะดึงคนเข้าร้าน นอกจากนั้นการอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันมีส่งสัญญาณอะไรบางอย่างถึงความน่าเชื่อถือ ส่งสัญญาณว่าร้านเขาได้ความมีความสะอาด มีความเป็นมาตรฐาน ซึ่งมีความสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อาจจะกังวลมาเมืองไทยครั้งแรก กังวลเกี่ยวกับสุขอนามัยของสตรีทฟู้ดทองสมิทธ์ก็มาแก้ pain point ตรงนี้ได้อย่างเก่งและฉลาดมาก ด้วยการนำเสนอก๋วยเตี๋ยวเรือในสภาพแวดล้อม ห้องแอร์สะอาดแล้วก็ปลอดภัย กลยุทธ์ตัวต่อไปที่ผมเห็นนะครับตัวกลยุทธ์ที่สามนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือกลยุทธ์ด้านการตลาดดิจิทัล ซึ่งเป็นหัวใจที่ทำให้ทองสมิทธ์เนี่ยกลายมาเป็นสำหรับมุมมองนะครับ global destination เลย หรือจุดหมายปลายทางระดับโลกสำหรับนักท่องเที่ยวเลย ทองสมิทธ์ไม่ได้ใช้แค่ ทำวิธีการตลาดแบบเดิมๆนะครับ แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าพลังของโซเชียลมีเดียอย่างมีกลยุทธ์ผมใช้คำนี้แล้วกัน โดยเฉพาะการเลือกแพลตฟอร์มในการที่จะทำคอนเทนต์ได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และนี่คือบทเรียนที่สำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ SME นะครับ ทุกคนต้องอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ การเลือกแพลตฟอร์มที่ถูกต้องสำคัญกว่าการทำการตลาดทุกแพลตฟอร์มครับ เริ่มกันแรกเริ่มจากแพลตฟอร์มแรกนะครับ ผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันเฉียวหงชู่อาจจะใช้เสียงไม่ถูกภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ Little Red Book หรือจะเรียกว่า Red ก็ได้เป็นแพลตฟอร์มเป็นแอปพลิเคชัน ที่ คนจีนใช้เยอะมีอิทธิพลต่อนักท่องเที่ยวจีน โดยเฉพาะคนนักท่องเที่ยวจีนในใน Gen Z หรือ Gen Millennium เนี่ย ในสถิติเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจีนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ Red แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ผมใช้ชื่อจีนไม่ออกเหมือนกัน อ่านไม่ออก ในการค้นหาข้อมูลร้านอาหารและก็สถานที่ท่องเที่ยว ก่อนที่จะตัดสินใจไปเที่ยวนะครับ พฤติกรรมชาวจีนของคนรุ่นใหม่ของคนจีนเนี่ยคือการเข้าไปแล้วก็เช็คอินสถานที่ตามกระแส เพื่อจะแสดงสถานะทางสังคม แสดงถึงความทันสมัยของพวกเขา ทองสมิทธ์เข้าใจพฤติกรรมอย่างนี้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์กับ แพลตฟอร์มตัวนี้ Red ได้อย่างเต็มที่เลย สิ่งที่ทองสมิทธ์ประสบความสำเร็จใน Red ก็คือเขาพยายามใช้สิ่งที่เรียกว่า user generated content ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาโดยตัวลูกค้าเอง ทองสมิทธ์ไม่ต้องไปจ่ายค่าโฆษณา ไม่ต้องไปจ้างคนมารีวิวนะครับ แต่ได้ประโยชน์จากการรีวิวแบบธรรมชาติจากนักท่องเที่ยวจีน ที่ประทับใจในรสชาติ ประทับใจในบรรยากาศทำให้รีวิวส่วนใหญ่ที่เขารีวิวให้ทองสมิทธ์เนี่ยเป็นบวก ซึ่งเลยสร้างกระแสออกมาทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า social trust หรือความเชื่อถือทางสังคม แล้วมันก็ดีกว่าการที่จะให้ทองสมิทธ์มาโฆษณาโดยการจ่ายเงินนะครับ จาก ผลการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าผู้บริโภคที่จะเชื่อถือรีวิวจากคนทั่วๆไปเนี่ยมากกว่าโฆษณาถึง สิบสอง เท่า ดังนั้น user generated content เนี่ยหรือ ยู จี ซี เนี่ยจึงเป็นในมุมมองของผมนะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าสำหรับการสร้างแบรนด์ในยุคดิจิตอลตอนนี้ครับ แพลตฟอร์มต่อไปอันนี้ผมอ่านออกแน่นอนครับ คือ Instagram แล้วก็ TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะโฟกัสไปที่นักท่องเที่ยวยุโรปอเมริกา หรือถ้าเป็นโซนเอเชียก็พวกอ่าอ่าสิงคโปร์เกาหลีใต้นะครับ หรือแม้กระทั่งคนไทยนะครับ Instagram ทำหน้าที่เป็นเหมือน digital lookbook หรือเป็นแคตตาล็อกดิจิตอลสำหรับร้านทองสมิทธ์เลย ลูกค้ามักจะถ่ายภาพลงสตอรี่มีการแท็กร้าน ซึ่งช่วยขยายการรับรู้ไปยังเพื่อนเพื่อนของพวกลูกค้านะครับ หรือผู้ติดตามลูกค้าถ้าลูกค้าพอเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยการมีที่การที่ทำให้มีการแท็กบนร้านค้าใน ไอ จี Story เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการแนะนำร้านให้กับเพื่อนๆนะเล่าให้เขาฟังว่าไปไหนมาร้านนี้ดีนะแต่แล้วก็เป็นการแนะนำแบบนี้จะทะลุทะลวงไปหลายร้อยหลายพันคนในเวลาเดียวกันครับ ส่วนแพลตฟอร์ม TikTok ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทองสมิทธ์ก็ได้ประโยชน์นะครับแม้ว่าถ้าคุณเข้าไปดูเนี่ยทองสมิทธ์ก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์บน TikTok อะไรมากมายนะครับแต่ลูกค้าหรือคนทั่วๆไปนี่แหละที่ไปทานอาหารแล้วประทับใจ พวกเขาจะทำวิดีโอสั้นโพสต์ขึ้นบน TikTok ของพวกเขาเองคอนเทนต์พวกนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงเลย แล้วก็ มักจะคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอที่พูดถึงอาหารนี่แหละความน่ากิน เช่นอาจจะถ่ายคลิปมีซุป น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆราดลงบนเนื้อวากิวหรืออาจจะเป็น reaction ของลูกค้ากินในระเผ็ดระดับสามอะไรแบบนี้คลิปเหล่านี้เลยกลายมาเป็นไวรัลครับแล้วก็ดึงดูดสายตาโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กำลังไถฟีดอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแล้วพยายามที่จะหาร้านร้านอาหารไปทานนะครับแพลตฟอร์มต่อไปครับแพลตฟอร์มที่สามผมแนะนำให้ SME ลองไปศึกษาดูนะครับ Lemon แปด แพลตฟอร์มนี้กำลังมาแรงในกลุ่มนักท่องเที่ยวโซนเอเชียนะครับอาเซียนนะครับสิงคโปร์มาเลเซียหรือแม้แม้กระทั่งคนไทย Lemon แปด เป็นแพลตฟอร์มที่ผสมผสานถ้าถ้าคุณไม่เคยใช้นะครับระหว่าง ไอ จี กับ Pinterest โดยเน้นคอนเทนต์แบบไลฟ์สไตล์หรืออาจจะเป็นท่องเที่ยวรีวิวอะไรแบบนี้นะครับใน Lemon แปด เนี่ยมักจะบอกรายละเอียดมากขึ้นบอกพิกัดของร้านบอกวิธีเดินทางบอกราคาแล้วมีเมนูอย่างชัดเจนเลยซึ่งอาจจะต่างจาก ไอ จี ที่อาจจะเน้นแค่ภาพสวยๆเน้นเรื่อง story เป็นวิดีโอนะครับนักท่องเที่ยวชาวที่เขาสำรวจมาเนี่ยชาวอาเซียนสิงคโปร์อะไรพวกนี้นะครับมักจะจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับความคุ้มค่ารสชาติอาหารงานการดูรีวิวใน Lemon แปด จึงเป็นคล้ายๆกับเป็นคู่มือที่ช่วยเขาลดความเสี่ยงในการเลือกร้านอาหารครับผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ากลยุทธ์การตลาดออนไลน์เนี่ยของทองสมิทธ์เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนหรือไม่ได้ใช้งบโฆษณาที่มากมายเลยสิ่งที่ทองสมิทธ์ทำก็คือการสร้างสินค้าและก็ประสบการณ์ที่ดีพอที่จะทำให้ลูกค้าอยากจะบอกต่ออยากจะถ่ายรูปอยากจะแชร์เมื่อคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยลูกค้าของคุณจะกลายมาเป็นเรียกว่าเป็นทีมการตลาดขนาดใหญ่ของคุณเลยแล้วก็มีพลังมากที่สุดในการโปรโมทธุรกิจของคุณครับสุดท้ายนะครับผมขอสรุปบทเรียนที่สำคัญที่ผมคิดว่าธุรกิจ SME สามารถที่จะเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้นะครับบทเรียนเรื่องแรกก็คือกลยุทธ์การยกระดับราคาของทองสมิทธ์อย่ากลัวที่จะขายแพงครับถ้าคุณมั่นใจว่าคุณภาพของสินค้าหรือบริการของคุณมันดีเนี่ยการตั้งราคาที่ถูกเกินไปอาจจะสื่อถึงคุณภาพที่ต่ำในสายตาลูกค้าก็ได้นะครับในทางกลับกันการตั้งราคาขายที่สูงขึ้นแต่ให้ให้ให้แต่คุณสามารถสร้าง แสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับจะช่วยดึงดูด กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อและยินดีที่จะจ่ายแพงเพื่อคุณภาพแต่ต้องคุณต้องมั่นใจและ make sure นะครับว่าสิ่งที่คุณนำเสนอมันคุ้มค่าจริงๆไม่ใช่แค่ขายแพงโดยไม่มีเหตุผลคุณต้องลงทุนกับวัตถุดิบลงทุนกับการออกแบบที่สวยงามลงทุนกับบริการที่ประทับใจลงทุนกับประสบการณ์ที่น่าจดจำครับบทเรียนเรื่องที่สองนะครับที่ได้จากทองสมิทธ์การออกแบบประสบการณ์ ก็คือสถานที่ขายของเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังมันไม่ใช่แค่สถานที่ขายของอีกต่อไปแต่เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าผลิตภัณฑ์คุณ บรรยากาศการออกแบบความสะอาดทุกอย่างส่งผลให้ลูกค้ารับรู้ถึงคุณค่าได้นะครับ ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่าไม่มีงบมากในการลงทุนเรื่องออกแบบเนี่ยคุณก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ โดยเริ่มจากการทำให้ลานของคุณสะอาด มีระเบียบ หรืออาจจะมีมุมที่มันน่ารักน่ารักหน่อยในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะถ่ายภาพได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะแชร์ต่อไปในบนโลกออนไลน์ครับ บทเรียนที่สามนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ คือการเลือกแพลตฟอร์มให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกแพลตฟอร์มนะครับ แต่ขอให้ทำให้ดีในแพลตฟอร์มที่ลูกค้าของคุณใช้ก็พอแล้ว ถ้าคุณขายของให้นักท่องเที่ยวอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟังนักท่องเที่ยวจีนนะ ผมอ่านชื่อภาษาจีนแอปไม่ออกเขียนว่า Red แล้วกันนะครับ Red R E D Red สีแดงเนี่ยครับอ่าเป็นแอปของจีน ถ้าคุณขายของให้คนไทย คุณอาจจะเน้นไปที่ ไอ จี หรือ TikTok ถ้าคุณขายของให้นักท่องเที่ยวอาเซียน สิงคโปร์ มาเลเซีย Lemon แปด หรือแม้กระทั่ง Google Maps ธรรมดาเนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่จะกระจายข้อมูลของคุณไปในแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ การที่คุณทำหลายแพลตฟอร์มโดยไม่โฟกัสเนี่ยผมคิดว่าคุณจะเหนื่อยมากเกินไป แล้วก็ผลลัพธ์ก็ไม่ดีเท่าที่ควรเลยครับ บทเรียนเรื่องที่สี่นะครับ ชื่อว่า user generated content ตัวนี้คือทองคำเลยในสมัยใหม่ ลูกค้ามีความพึงพอใจก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆพวกของเขานะครับ สิ่งเหล่านี้คือทีมการตลาดที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นงานของคุณก็คือทำให้ลูกค้าอยากจะแชร์ โดยสร้างประสบการณ์ที่ประทับใจ สินค้าสวยงาม บรรยากาศ น่าถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วสวยด้วย คุณไม่ต้องไปบังคับให้ลูกค้าโพสต์รูปเลย แต่คุณต้องสร้างสิ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยอยากจะโพสต์เอง นี่คือศิลปะการทำการตลาดในยุคโซเชียลมีเดียสมัยใหม่ครับ บทเรียนเรื่องที่ห้านะครับสำคัญมากๆครับ ความสม่ำเสมอสำคัญมาก ทองสมิทธ์ประสบความสำเร็จเพราะว่ารสชาติเขาสามารถรักษารสชาติและคุณภาพได้อย่างสม่ำเสมอทุกสาขาด้วย ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะได้คุณภาพเท่าเดิมเลย การรักษามาตรฐานเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับธุรกิจที่ขยายตัวนะครับ แต่มันจำเป็นมากเลย เพราะว่าถ้าลูกค้าเข้ามาครั้งแรกแล้วรู้สึกประสบการณ์ดี แต่พอมาครั้งที่สองโอ้มันไม่ดีเท่าครั้งแรกเลย พวกเขาผิดหวัง และอาจจะไม่กลับมาใช้บริการด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นเขาอาจจะบอกต่อสิ่งที่เป็นลบๆในโลกออนไลน์ด้วย วิธีรักษาความสม่ำเสมอ คุณอาจจะต้องมีการสร้างระบบ มีการสร้างเขียนสิ่งที่เรียกว่า เอส โอ พี นะครับ Standard Operating Procedure คล้ายๆกับเป็นคู่มือการทำงานแบบมาตรฐาน มีการฝึกอบรมพนักงาน แล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอครับ สุดท้ายนะครับ บทเรียนสุดท้ายที่ผมอยากอยากจะฝากไว้ก็คือ อย่ามองข้ามพลังของนักท่องเที่ยวในประเทศไทย เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ แต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศเราเนี่ยอยู่แถวๆสามสิบล้านคน นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยมีเขามาจากต่างประเทศเนี่ยเขามีบาง หลายประเทศอย่างไทยยุโรปอเมริกาเนี่ยมีกำลังซื้อสูง แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวเขาชอบลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็สมัยใหม่ก็ชอบแชร์ประสบการณ์ลงบนโซเชียลมีเดียให้กับเพื่อนเขาดูนะครับ ถ้าธุรกิจของคุณอยู่ในเมืองที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยว หรืออยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ตามนะครับ การปรับธุรกิจให้เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว จะเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ย้ายร้านไปอยู่ในห้างก็ได้นะครับ คุณปรับธุรกิจของคุณเลย แค่ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยหาง่ายบน Google Map มีรูปภาพสวยๆ เน้นการรีวิวที่ดี มีเมนูภาษาอังกฤษ อาจจะฝึกพนักงานให้พูดภาษาอังกฤษพอสื่อสารได้ มันอาจจะเพียงพอแล้วที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ ความสำเร็จของทองสมิทไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแน่นอนนะครับ แต่เกิดจากการวางกลยุทธ์ที่ชัดเจน แล้วก็การลงมือทำของคุณปลาไอวอรี่อย่างจริงจังนะครับ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวครับ ทองสมิทใช้เวลาหลายปีในการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ขยายสาขาได้มากขนาดนี้นะครับ แล้วก็พยายามพัฒนารักษาคุณภาพอยู่ตลอดเวลา แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันคุ้มค่ามากๆครับ กับความพยายามที่คุณปาไอวอรี่ลงไป ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์แล้วก็ เอ ไอ ออกมาทุกอาทิตย์ครับ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามไปเลยครับ